เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน เดือนละ 8,146 บาท วันนี้ถึง 30 เมษายน สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันพฤหัสที่ 28 มีนาคมนะครับ ก็ถึงช่วงปลายเดือนกันแล้วนะครับ แมนยูไนเต็ดจะลงสนามเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้นะครับ เป็นช่วงคืนวันเสาร์ก็ต้องนอนดึกกันหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยขอแจ้งแฟนช่องแฟนเพจนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ดูรายการเจาะลึกผีไลฟ์หรือว่ารายการไลฟ์นะครับในช่วงคืนวันพุธที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยไลฟ์ตัดไปอันนี้ขอแจ้งว่าระบบคอมพิวเตอร์นะครับมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะพยายามปรับแก้ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับต้องขออภัยสำหรับการรับชมที่ติดขัดแล้วก็อยู่ดีๆไลฟ์แล้วก็หายไปเลยไม่ได้บอกไม่ได้ลากันระหว่างไลฟ์นะครับส่วนข่าวคราววันนี้นะครับ เอาตรงๆนะครับพยายามที่จะสกรีนข่าวนะครับจาก ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่ได้มีข่าวอื่นที่น่าสนใจก็เลยนำมาฝากประเด็นเดียวเลยนะครับตลอดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับข่าวในตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ย เราก็จะพยายามคัดพยายามกรองกัน นะครับจากผู้สื่อข่าวระดับสูงนะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย ไม่ต้องไป พิจารณาเอาเองว่าข่าวนี้เชื่อถือได้ไหมหรือว่าเชื่อถือไม่ได้หรืออะไรต่างๆนะครับเราก็คัดมาให้แล้วนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีรายงานจากไมค์แมกราธผู้สื่อข่าว tier 2จากเทเลกราฟนะครับก็คือหนึ่งในผู้สื่อข่าวระดับสูงครับที่รายงานเข้ามาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจับตามองฟอร์มของจารัดเบรนท์เวตนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็น่าจะคุ้นกับข่าวโยงระหว่างยูไนเต็ดกับจารัดเบรนท์เวตกองหลังวัย 21 ปีของเอเวอร์ตันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้สื่อที่รายงานข่าวเกี่ยวกับเบรนท์เวตเนี่ยนะครับก็เป็นสื่อในระดับที่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยพอเป็นระดับของไมค์แมกราธเทเลกราฟ tier 2รายงานเราก็ต้องหยิบจับมาพูดคุยกันเป็นประเด็นหลักเลยนะครับซึ่งรายงานนะครับก็ระบุเข้ามานะครับว่าโอเคแหละแมนยูไนเต็ดมองเบรนท์เวตเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะแต่ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ ตั้งใจที่จะไปเดินดีลตัวไหนจริงจังนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเพราะว่าตัวของ นักเตะเองเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับเรื่องราคาเนี่ยมันยังไม่ได้มีความนิ่งชัดเจนนะครับเพราะว่า สถานการณ์ของเอเวอร์ตันยังไม่แน่นอนครับไม่รู้ว่าเอเวอร์ตันจะอยู่รอดหรือว่าจะตกชั้นคือถ้าตกชั้นเนี่ย นะครับเอเวอร์ตันก็อาจจะต้องถูกให้บีบขายแบรนด์เวตนะครับในราคาที่มันไม่สูงมากขณะเดียวกันนะครับเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก็ยังไม่สามารถสรุปอนาคตของราฟาเอล วารานได้อย่างแน่นอนชัดเจนนะครับจริงๆวารานเนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะครับสัญญาจะหมดในช่วงจบฤดูกาลและที่แม็กราดเขียนว่า has one full season left ก็คือถ้าสมมติยูไนเต็ดใช้ออปชั่นนะครับก็เท่ากับว่าวารานเนี่ยจะเหลืออีก1ซีซั่นจริงๆก็ต้องดูว่าจะใช้ออปชั่นหรือเปล่าทีนี้นะครับวารานก็จะได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบีย นะครับซึ่งอันนี้ยังไม่รวมอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับแต่เชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็น่าจะมี เซนเตอร์แบ็กคนหนึ่งนะครับที่จะถูกปล่อยตัวออกไปนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทางแม็กราดก็รายงานว่ายูไนเต็ดจะต้องมองถึงตำแหน่งอื่นๆไว้ด้วยนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเมื่อจะเป็นศูนย์หน้าคนที่จะมา support หรือว่ามา ลงสลับกับราสมุสฮอยลุนเพราะว่าดูแล้วอองโตนี่มาเซียลไปแน่นะครับแบ็คขวานี่ก็เป็นจุดที่สำคัญที่สโมสรกำลังมองอยู่นะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้โรมาโน่มีพูดถึงแบ็คซ้ายด้วยนะครับฉะนั้นแบ็คสองฝั่งเนี่ยก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆในช่วงตลาดซื้อขายที่กำลังจะใกล้เข้ามา รวมถึงอนาคตของคาเซมิโร่จะอยู่หรือจะไปนะครับอนาคตของคาเซเนี่ยจะตัดสินเลยครับว่าสโมสรจะมองถึงการหามิดฟิลด์ตัวใหม่นะครับเข้ามาเสริมทีมหรือเปล่า แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับมันอยู่ที่1เอเวอร์ตันจะตกชั้นหรือว่าจะรอดตกชั้นเพราะว่าถ้าสมมติว่าเอเวอร์ตันรอดเนี่ยผมเชื่อว่าราคาแบรนด์เวตก็จะสูงครับ ในมุมของดูบอลกับแนทเองก็น่าจะมองว่า อย่างต่ำๆเลยนะน่าจะ50ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับ50ล้านปอนด์นี่คือ ถูกสุดแล้วนะแล้วก็มีโอกาสจะดันสูงไปได้อีกนะครับ แต่ทีนี้ มันก็อยู่ที่ยูไนเต็ดด้วยยูไนเต็ดจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่านะครับมันก็ ต้องเป็นสิ่งที่สโมสรต้องมา ควบคุมนะครับแล้วก็มาประเมินดูว่าถ้าทีมได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกโอเค มันจะมีรายรับจากค่าลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดสดจาก UCL เข้ามานะครับมันก็จะมีรายได้เข้าทีมเพิ่มขึ้นแต่ถ้าไม่ได้ไปสมมุติได้ไปแค่ยูโรปาลีกเนี่ยนะครับมันก็ต้องควบคุมงบให้มันน้อยลงหรือว่าอาจจะไม่กล้าที่จะต้องจ่ายเงินเยอะมากนะครับก็ต้องมาดูว่า ทั้งอนาคตของแมนยูไนเต็ดอนาคตของเอเวอร์ตันจบฤดูกาลนี้นะครับบทสรุปของซีซั่นเนี่ยมันจะทำให้ทราบว่า1เอเวอร์ตันจะขายเบรนท์เวตเท่าไหร่ถ้าขายแล้วก็ในส่วนของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยเราจะมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เบรนท์เวตเนี่ยติดทีมชาติอังกฤษนะครับในช่วง FIFA Day รอบล่าสุดไปด้วยนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วแกเรธ เซาธ์เกตก็เลือกใช้เอสรีคอนซากับโจโกเมส นะครับซึ่ง ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ในช่วงยูโรเนี่ยเบรนท์เวตก็มีโอกาสติดทีมไปอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ได้ลงสนามนะครับสรุปแล้วไม่แต่สนใจจริงครับเป็นหนึ่งใน list ที่คุณใส่ไว้นะครับบันทึกไว้ได้เลยว่านี่คือหนึ่งในเป้าหมายของยูไนเต็ดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสำหรับจารัดเบรนท์เวตซึ่งในช่วงตลาดซื้อขายนะครับหลายปีมาแล้วครับตั้งแต่มีกฎ homegrown เข้ามาเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ค่อนข้างจะซีเรียสกับโควต้า homegrown จริงๆ นะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าในสถานการณ์ที่บางทีมเนี่ยนะครับเขาหานักเตะอังกฤษหรือว่าหานักเตะ homegrown ที่ฝึกในอังกฤษครบ3ปีเนี่ยอาจจะเป็นชาติอื่นก็ได้แต่ฝึกในอังกฤษครบ3ปีเนี่ยหานักเตะโควต้าแบบนี้ยากเหลือเกินนะครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับโควต้า homegrown เท่าไหร่เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เราปั้นเองนะครับหรือว่านักเตะอังกฤษที่อยู่ในทีมเนี่ยหรือว่านักเตะที่ฝึกใน Academy เราในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเรามี homegrown ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราถึงมองจาเรตเบรนท์เวตเข้ามานะครับทีนี้เนี่ยมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็มีหลากหลายส่วนด้วยกันนะครับจาก Opta Analyze นะครับที่เขาก็มีการพูดถึง รายละเอียดนะครับ ของการเล่นของจาเรตเบรนท์เวตเข้ามาว่าการมีอยู่ของจาเรตเบรนท์เวตเนี่ยนะครับมันส่งผลดีต่อเอเวอร์ตันอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับการเล่นร่วมกับเจมส์ทาคอฟสกี้ เราเข้าใจว่าเอเวอร์ตันก็อยู่ค่อนไปทางท้ายตารางนะครับมีปัญหาเรื่องการถูกตัดแต้มด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ expected goal หรือว่าค่าคาดการณ์นะครับ การที่ เอเวอร์ตันนะครับมีโอกาสที่จะ เสียประตูนะครับในซีซั่นนี้ นะครับก็คือเจอกับ XG เท่าไหร่ในฤดูกาลนี้ปรากฏว่า เอเวอร์ตันเนี่ยนะครับ มีตัวเลขค่า XG ที่น้อยที่สุด ถ้าไม่นับ 3 ทีมลุ้นแชมป์ก็คือ Arsenal Man City แล้วก็ Liverpool Arsenal เนี่ย 18.5 Man City 24.9 Liverpool 32.2 แล้วก็ของ Everton เนี่ย 35.9 ก็คือปกป้องไม่ให้ทีมเนี่ยนะครับโดน XG หรือว่า ค่าที่นักวิเคราะห์มองว่าทีมเนี่ยจะมีโอกาสเสียประตูไป นะครับก็คือช่วยเกมรับได้เยอะนั่นแหละนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย นะครับทางแบรนด์เวตเนี่ยนะครับยังเป็นนักเตะอายุ 21 ปี 245 วันที่ลงสนามไปมากถึง 2,070 นาที ก็คือเป็นนักเตะวัยแค่ 21 ปีที่ลงสนามเยอะมากในฤดูกาลนี้ก็เป็นรองแค่เจมส์ ทราฟฟอร์ดแล้วก็เอียซาบานยี่เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีสถิติในเรื่องของการดวลลูกกลางอากาศ นะครับแล้วก็การดวลลูกบนพื้นมาฝากกันก็คือการ duel ครับการเข้าปะทะกับคู่ต่อสู้ปะทะชนะชนะ ปะทะชนะหรือว่าปะทะแพ้ นะครับซึ่งในการดวลเนี่ยก็ปรากฏว่าแบรนด์เวตนะครับอยู่ในอันดับที่4นะครับเป็นรองแค่แฟกิลฟานไดค์นะครับเอสรีคอนซาแล้วก็เอธานพินนอก ดีกว่าคริสเตียนโรเมโรด้วยซ้ำ นะครับทำการดวลไปทั้งสิ้น182 ครั้งชนะไป 18.7% ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับถือว่าไม่ได้แย่ขณะเดียวกันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีอยู่แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกมรับก็ลองนึกภาพว่าชอนไดส์คุมนะครับสิ่งที่ทีมของชอนไดส์ต้องมีก็คือเมื่อคู่ต่อสู้ bomb เข้ามาเนี่ยนะครับลูกทีมของชอนไดส์ก็ต้องพยายามปัดป้อง นะครับสกัดกั้นนะครับ ลูก cross ลูก bomb อะไรออกไปนะครับซึ่งก็ปรากฏว่า shot concede หรือว่า โอกาสที่เอเวอร์ตันโดนคู่ต่อสู้ยิงอ่ะโดนคู่ต่อสู้ยิงเข้ามาเนี่ยนะครับมีแค่ 18% เท่านั้นนะครับที่เอเวอร์ตันเนี่ยโดนจากลูกโหม่ง นะครับก็คือทุกครั้งที่คู่ต่อสู้ ง้างเท้าหรือง้างศีรษะเนี่ยนะครับหรือพยายามจะจบสกอร์เนี่ยมันมีแค่ 18.2% เท่านั้น นะครับที่เป็นลูกหัวนะครับแล้วก็สถิติตรงนี้ก็เป็นรองแค่อาร์เซนอลแมนซิตี้ฟูลแลมแล้วก็นิวคาสเซิลนี่คือ4ทีมที่โดน จบสกอร์จากลูกหัวนะครับโดนความพยายามจบสกอร์จากลูกหัวน้อยกว่าเอเวอร์ตัน นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย นะครับถ้าพูดถึง สถิติ เฉพาะของแบรนด์เวดนะครับเราก็จะพบว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับจาร์เรดแบรนด์เวดเนี่ยสามารถเอาชนะการดวลลูกกลางอากาศได้60 ครั้งนะครับ ตัดบอลได้40 ครั้งนะครับแล้วก็ tackle หรือว่าสกัดบอลเนี่ยนะครับ เข้าบี้เข้าแย่งสกัดบอลเนี่ย25 ครั้งบล็อกถึง21 ครั้ง นะครับซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่า อย่างที่เราคุยกันไปเอเวอร์ตันเนี่ยส่วนมากจะต้องรับต่ำนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลของเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 38.5% นั่นทำให้ผู้เล่นของเอเวอร์ตันเนี่ยต้อง เล่นเกมรับในรูปแบบของการสกัด โหม่งดวลกับคู่แข่งกระโดดขึ้น take นะครับตัดบอลอ่านเกมเคลียร์ทิ้งบล็อกอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งแบรนด์เวดก็มีสถิติตรงนี้นะครับค่อนข้างดีนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่รวมนะครับการ พยายามอ่านเกมดักบอลจากคู่ต่อสู้ซึ่งแบรนด์เวดทำได้ 1.7 ครั้งต่อเกม นะครับเป็น อันดับที่ 4 ของลีก ในบรรดาถ้านับเซนเตอร์แบ็กด้วยกันนะครับซึ่งเป็นสถิติที่ดีจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า แบรนด์เวดจะเป็นเซนเตอร์ที่สามารถจะประกบเข้าประชิดคู่ต่อสู้ได้แล้วเมื่อ คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับเลือกจ่ายในลักษณะแบบ pass to feet ก็คือจ่ายบอลแบบเท้าสู่เท้าเราก็จะเห็นว่าแบรนด์เวดพร้อมจะเข้าบี้คู่แข่งแล้วก็แซะบอลออกไปได้ตลอดนะครับมันก็มี2ตัวอย่างจากเกมที่เอเวอร์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็นำมาฝากกันตรงนี้นะครับขณะเดียวกันถ้าพูดถึงการขึ้นบอลกันบ้างอ่ะ ball playing defender ใช่ไหมการพยายามสร้างเกมนะครับ build up เกมขึ้นมานะครับการพยายามจ่ายบอลขึ้นมาจากแดนหลังนะครับ ก็มีสถิติจาก Opta Analyze ออกมาเหมือนกันนะครับว่าจาร์เรด เบรนท์เวดเนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยในการ build up มีส่วนจากการ build up แล้วก่อให้เกิดจังหวะจบนะครับให้กับเอเวอร์ตันมากที่สุดคือถ้านับเฉพาะนักเตะของเอเวอร์ตันนะครับที่เขาเก็บสถิติมาเนี่ยเบรนท์เวดมี ส่วนในการ build up แล้วทำให้ทีมได้จบสกอร์ถึง 34 ครั้งส่วนนี้ก็มากกว่าอามาดูโอนาน่าเจมส์ชาคอฟสกี้เจมส์การ์เนอร์เดี๋ยวไปแม็กนิลอะไรก็แล้วแต่ คือมีส่วนในการ build up เกมนะครับให้กับทาง เอเวอร์ตัน มากที่สุดนะครับสุดท้ายใน Opta Analyze เขาก็เคยเอาบทสัมภาษณ์ของคาร์โลอันเชลอตติมาฝากกันนะครับซึ่งอันเช่เนี่ยเขาก็เคยพูดถึงแบรนด์เวตตอนสมัยก่อนเลยครับ 4 ปีก่อนนะครับ อันเช่เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ตอนที่ทำเอเวอร์ตันนะครับเขาบอกว่า ผมมีความสุขมากๆนะครับเขาเป็นนักเตะวัยเด็กที่แสดงเห็นถึงคุณภาพแล้วก็ character ที่ชัดเจน นะครับ แบรนด์เวตเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับบอลแล้วนิ่งมากนะครับเป็นนักเตะที่เล่นกับบอลแบบไม่ต้อง กังวลเลยครับว่าเขาจะเสียบอล เป็นนักเตะที่นิ่งเกินวัยและตอนที่ไม่มีบอลนะครับ without the ball ตอนที่ไม่มีบอลนะฮะ แบรนด์เวตก็จะเป็นนักเตะที่ ดุดันนะครับเข้าสกัดบอลนะครับได้อย่างหนักหน่วงมากๆนะครับนี่คือข้อดีที่อันเช่พูดถึงนะครับเกี่ยวกับจารัดแบรนด์เวต ทิ้งท้ายด้วยสถิติตรงนี้นะครับจากทาง f e r e p สักนิดหนึ่งนะครับเขาก็ทำตัวเลขมาให้ว่าจุดเด่นของแบรนด์เวตคืออะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูบอลกับแนทเองก็ยังไม่ได้ทำเจาะ stat ของแบรนด์เวตมาให้ทราบกัน ส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าสื่อระดับสูงยังไม่ได้เล่นมากนัก แต่พอไมค์แมกรา tier 2เทเลกราฟมาเล่นแล้วนะครับเราก็ต้องมาว่ากันซะหน่อย จุดเด่นของแบรนด์เวตนะครับในสถานการณ์ที่อย่างที่ออปตาอะไรได้วิเคราะห์ไป ในเมื่อเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ค่อนข้างจะ ตั้งรับค่อนข้างเยอะครองบอลน้อยนะครับตัวเลขของการต้องพยายามเล่นเกมรับของนักเตะตำแหน่งกองหลังก็ค่อนข้างจะสูง ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า intercept นะครับการพยายามอ่านเกมตัดบอลของแบรนด์เวตเนี่ยตัวเลขสูงมากที่สุด 87 นะครับแล้วก็มีเรื่องของการสกัดบอล 83 นะครับ การเอาชนะลูกกลางอากาศ 76 เลยทีเดียว ขณะเดียวกัน จุดที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น เรื่องของ การพยายามขึ้นมาทำประตู มีส่วนร่วมในการทำประตูด้วยนะครับ non penalty goals นะครับก็คือถ้าไม่นับจุดโทษเนี่ยมี XG เท่าไหร่ หรือว่ามีจำนวนประตูเท่าไหร่ ตรงนี้ก็สำคัญ ซึ่งก็น่าจะเป็นจังหวะเตะมุมจังหวะบอลลูก set piece ซึ่งแบรนด์เวตก็จะมาช่วยลุ้นประตูด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าไอค่าของ progressive pass progressive carries เนี่ยนะครับ ตรงนี้ค่ามันจะไม่ได้เยอะมาก เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเอเวอร์ตันไม่ใช่ทีมที่ครองบอลเยอะนะครับระหว่างเกม แต่เราก็สังเกตเห็นว่าการสัมผัสบอลนะครับ touch นะครับ ในพื้นที่สุดท้ายของคู่ต่อสู้ ก็จะมีตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงประมาณหนึ่งนะครับ 67 นะครับ แล้วก็ take on หรือว่าการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ก็ได้ประมาณสัก 51 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ในการที่คุณเป็นเซนเตอร์แบ็กนะ ฉะนั้นหลักๆ สิ่งที่เราจะเห็นจากแบรนด์เวตครับ ก็คือการเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดุดัน เล่น เกมรับในพื้นที่แดนแรกของตัวเองครับคือรับต่ำมากๆแล้วก็จะเล่นได้อย่างดุดันขณะเดียวกันก็สามารถขึ้นไปช่วยทำประตูได้ด้วยและถ้าสมมติว่าวัดเฉพาะนะครับในส่วนของการบิวเกมเพื่อไปหาจังหวะจบเนี่ยแบรนด์เวดทำได้ดีที่สุดนะครับในทีมเอเวอร์ตัน นะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเชื่อว่าทีมงานของแมนยูไนเต็ดน่าจะ scout มาแล้วว่าถ้าสมมติเขาเลือกแบรนด์เวดอะแมนยูไนเต็ด ก็จะต้องเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นฟุตบอลสมัยใหม่ที่ต้องเล่นบิวอัพอยู่แล้วอันนี้พูดถึงในอนาคตอันไกลนะครับ แบรนด์เวดก็น่าจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งแล้วก็บวกกับตัวนักเตะในอายุแค่21ปีเองอนาคตยังอีกยาวไกลใช้งานได้ยาวๆนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดจะเลือกจารัดแบรนด์เวดนะครับใน ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรือเปล่าแต่ที่ต้องฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือราคาน่าจะไม่ถูกนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ถ้าเอเวอร์ตันไม่ตกชั้นไปก็ต้องดูว่าเพื่อนคอบบี้ไมนูคนนี้ครับอย่างจารัดแบรนด์เวดเคยติดทีมชาติอังกฤษร่วมกันในรอบที่แล้วเนี่ยแหละฮะไปเข้าแคมป์ร่วมกันเนี่ยนะฮะ เขาจะได้มาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า ในฤดูกาลหน้าครับก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ ขออนุญาตเรียกเพื่อนของไมนู <laughs> เพราะว่าอยู่ในแคมป์อังกฤษด้วยกันขอบคุณนะครับกับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนี่เลยนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ยืนยันเหมือนเดิมว่าอร่อยนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับพกพาง่ายรับประทานง่ายแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับหรือว่าร้านสะดวกซื้อก็จะมีตรามืออยู่แล้วนะครับฝากเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Future Gems ครับเรื่องเพชรไว้ใจเรากับคุณ CEO Tony รัชพลนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Medimask ครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับกับทาง Suzuki นะครับกับโปรโมชั่นล่าสุดครับ New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid นะครับฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณานะครับกับทางดูบอลกับแนทนะครับก็ฝากไว้เช่นเดิมเลยนะครับสามารถจะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์มาในที่ @talktonat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็สำหรับท่านใดที่ อยากจะสนับสนุนช่องดูบอลกับแนทนะครับก็สบายๆง่ายมากครับขอแค่กดไลค์คลิปนี้คนละ1ครั้งกด subscribe นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะมารับชมครั้งแรกแล้วก็อยากจะมาติดตามกันไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ฝาก แชร์นะครับถ้าสมมติว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับต่อท่านอื่นๆนะครับยังไงก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันมาตลอดคอมเมนต์กันมาตลอดไว้นะที่นี้ด้วยคุณอยากได้แบรนด์เวดไหมหรือว่าคุณอยากได้ใครในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยังไงก็ส่งคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างด้วยวันนี้จัดข่าวเดียวเต็มๆแต่ว่ารายละเอียดครบถ้วนนะครับเพราะว่าข่าวอื่นๆตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันน่าสนใจขนาดนั้นเท่าไหร่ก็จัดเรื่องแบรนด์เวดมาเต็มๆเลยแล้วกันนะครับโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปวันต่อไปครับกับทุกนาทีปีศาจแดงครับวันนี้ดูบอลกับแนทลาไปก่อนครับสวัสดีครับ